สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปอปายสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องไป
พบกับบ่าวเดนะครับ สาวก้อยเด้อพี่น้อง
เก็บเกาลัดค่ะพี่น้อง
เมื่อนี้สิพาพี่พาน้องไปเก็บเกาลัดอยู่ภูเขานี่ครับผม ตรงนี้นะครับ
อุปกรณ์
ไปเก็บเกาลัดพี่น้องหัวก็เลิกงานครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเกาหลีพี่น้อง
แมน ไป
มาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าสิได้บ่เนาะครับผม
มันสิคำก่อน
มันสิค่ำก่อนไปพี่น้องแดดกำลังดี
ไปค่ะทุกคน
เป้าหมายให้อยู่พุ่นครับพุ่นภูเขาใหญ่ๆพุ่นพี่น้อง ไปเลยครับ
บ้าดีหัวขาว ว่าแม่นผมงอกเด้อพี่น้องนี่ หัวเพิ่นไปกำอีหยังนี่
ถึงแล้วครับพี่น้องครับ
มาค่ะเก็บเกาลัดน้ำกันนะพี่น้องค่ะ
นี่คือเกาลัดของเรานะหน่วยหน่อยๆเนาะ
ต้นใหญ่อยู่แต่ว่าหน่วยหน่อยค่ะพี่น้อง แสงขึ้นหลายแท้
นี่ไง
ช่วงนี้เป็นช่วงเกาลัดนะคะเป็นฤดูของเกาลัด ยังไงป้าใส่ถุงมือ พี่น้องต้นนี้เม็ดน้อย
นิดหน่อยเนาะ สาวก่อยมันกำลังเก็บอยู่พี่น้อง
มาค่ะทุกคน
มา เกาลัดครับเกาลัด
โอ
แตกเบี้ยเย่อยู่พี่น้อง
้ โห
ระวังมือเด้อ หน่วยบัวใหญ่เนาะ
ต้นใหญ่แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่
เม็ดน้อยๆพี่น้องเม็ดบัวใหญ่คือมันนั่นเลย ข้างผลยังเม็ดใหญ่
แต่มันอยู่ทั้งคู่พอ
แล้วแต่พันธุ์
มันมีเห็ดนะพี่น้องเนาะ เน่าปะเนี่ย
ได้อยู่ เยอะอยู่นะครับ แกะเนี่ยบ่คืออยู่คนหล่นแตกลงมาเลย
มันมืดหรอก
ครับพี่น้อง เกาลัด
พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะก็ว่าสิพาพี่น้องมาเก็บเกาลัดนะคะ แต่ว่าอยู่หม่องนี้มันบ่มีนะคะ พี่น้องคะ มันได้นิดเดียว ได้น้อยเดียวพี่น้องแล้วมื้อรุ่นยังค่อยสิพาไปภูเขาอีกหม่องหนึ่งนะคะ
วันนี้ถือว่ามาเที่ยวแล้วกัน
สำหรับวันนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาชมบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ
สันเขื่อนครับ
เดี๋ยวมื้อรุ่นนั่นเดี๋ยวครกมาตำบักหุ่งอยู่นี่พี่น้องเบิ่งแล้ว
สันเขื่อนครับพี่น้องสันเขื่อน ย้อนแสงเดี๋ยวไปเบิ่งตอนไอ้หมองเพิ่นเปิดน้ำออกมา พาพี่น้องมาเบิ่งเขื่อนครับพี่น้องสันเขื่อนนะครับผม อันนี้หมองเพิ่นปล่อยน้ำมา
มาเบิ่งหม่องตกปลาพี่น้อง
ห มองเพิ่นปล่อยน้ำออกพี่น้อง มาเบิ่งไม้ตกปลา
ขอท่าเป็นตะมาตกอยู่
เพื่อได้ตกครับพี่น้อง บ่าวเดเคยมาแล้วเทื่อนึงครับหม่องนี้ หม่องตกปลาบักอย่างดีเลย โอ้นก พุ่นน่ะบ่อนเต็มอยู่
เดี๋ยวเบ็ดมาตกปลาเลยเหรอ
น้ำแห้งแห้งพอพุ่นปลาเต็มอยู่
ฮะ
พุ่นน่ะ พุ่น ปลาออกหลาย เซ็ตมื้ออื่นเซ็ต ปลาหลายครับพี่น้อง ปลาน้อยๆเต็มอยู่
ก็สิหิวเฮียค่ะว่ะ ขอปลา
เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งหม่องปล่อยน้ำนะครับ
มาแล้วจ้า น้ำแบบดีอ่ะ มันมาโตค่ะ
ปลา นี่หม่องปล่อยน้ำพี่น้อง เพิ่นปล่อยน้ำลงมาหั่นล่ะพี่น้อง นะครับ ลงปล่อยน้ำนะครับใกล้ๆนี่พี่น้อง หม่องนี้ครับพี่น้องหม่องปล่อยน้ำออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนยาวไปนู่นนะครับ พี่น้องครับ งามแห้งครับพี่น้อง มีภูเขานะครับ ล้อมรอบนะครับผม อันนี้คือสันเขื่อนนะครับ จะเขื่อนอีหยังบ่นั่นชื่อเพิ่นน่ะ อ่านบ่ออก นี่ครับเพิ่นปล่อยน้ำลงมานี่ล่ะพี่น้อง หม่องนี้ก็สิเป็นน้ำพี่น้องตกปลาได้เด้อครับผม โอ้งาม นี่ครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาสิ ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆนะครับผม เขื่อนงามๆพี่น้องข้างบน ไปพี่น้องครับไปกันกลับบ้านกันเฮา โอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้องบ่าวเดมาอยู่ตีนภูเขานะครับผม บรรยากาศเฮานะครับผม ตอนเวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะครับผม เฮาที่บ่าวเดอยู่ก็อยู่นี่ครับ นี่ครับซอยหนึ่งนี่ครับซอยหนึ่งนี่ซอยครับ นี่บ่าวเดอยู่ตรงเขียวๆนี่ครับ นี่คือเฮาของเฒ่าแก่บ่าวเดครับผม ทางพุ่นกับพี่น้องคนไทยก็อยู่หลายพี่น้องทางพุ่นนะครับ บรรยากาศดีแฮงครับภูเขาครับพี่น้อง
ถ้าเป็นลูกเอาไงมาก
สุดยอดเลย ภูเขาล้อมรอบนะครับผม วันนี้บ่ได้เกาลัดก็ได้ถ่ายภาพวิวสวยๆนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ข้างหลังบ่าวเดเนี่ยเป็นภูเขาครับพี่น้อง บ่าวเดอยู่ตีนภูด้วยครับผม แต่มันสิมีถนนขึ้นมานะครับ บรรยากาศดีมากนะครับผม บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง
สำหรับ
ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนนะครับผม สันเขื่อน มิงจุงกุงเขื่อน
สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา
มาเก็บเกาลัด แต่บ่ได้เกาลัดครับพี่น้อง
มันบ่มีเนาะพี่น้อง ฟังทางนี่บ่มี
ถือว่ามาเที่ยวเขื่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งเขื่อนข้างบนนะครับผม เขื่อนบักใหญ่พี่น้อง งามๆครับ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไป
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งสันเขื่อนก่อนแล้วครับ มาเบิ่งหม่องปล่อยน้ำนะครับผม คลิปนี้นะครับ ครับ ถือว่าพาพี่พาน้องมาเที่ยวนะครับ บักเกาลัดก็บ่ได้ดอก ได้สามหน่วย <laughs> ได้ 3 เม็ดนะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับผม บ่าวเดสาวก้อยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ